อ่ะมาแกะกล่อง หมวกกันน็อกนะครับ สั่งไซส์ M มานะครับนี่ ดูไอตัวภาษาจีนเนี่ยนะครับ อ่ะแล้วก็ นี่ก็เป็นชื่อผมนะครับนี่โอเค ขนส่ง สั่งใน Shopee นะครับนี่เป็นสินค้าชิ้นแรกที่ผม สั่งทาง Shopee นะครับส่วนใหญ่จะสั่งจาก Lazada นะครับ เอ่อ ถามว่าทำไมเพิ่งจะสั่ง Shopee ผมว่าแต่ก่อนนะครับเมื่อ สองสาม ปีก่อนผมก็เคยโหลดแอป Shopee นะแต่ผมว่ามันมันใช้งานเข้าใช้งานยาก ผมก็เลยลบออกแล้วก็อ่ะพอมาดูของ Lazada มันดูสั่งง่ายกว่านะครับอ่ะเพราะนั้นก็ มาแกะดูนะครับสินค้าชิ้นนี้คืออะไรอ้าวเมื่อกี้บอกไปแล้วก็คือหมวกกันน็อก เขาบอกว่าเวลาสั่งของออนไลน์ต้องถ่ายวิดีโอนะเพราะนั้นก็ ถ่ายแบบนี้เลยแล้วกัน ผมสั่งไซส์ M นะครับปกติก็จะมีอยู่ ลูกหนึ่งไซส์ L แต่รู้สึกว่ามัน ยังไม่เท่หรือเปล่าอ่านี่โอ้ ขออนุญาตนะครับมือเดียวนะให้ถุงมาอย่างดีนะครับอึ๊บ อึ๊บนี่อ่ะ อึ๊บอ่ะขออนุญาตไม่มีอะไรแล้วนะไม่มีแถมตัง ปิดไปก่อนปิดไปก่อนนะครับ นี่เขาก็ทำแบบล็อกมาเดี๋ยวผมไขแกะปมตรงนี้ก่อน แกะแล้ว แกะแล้วแกะแล้ว มาดูพร้อมๆกัน สั่งสีน้ำเงินนะครับ ก็โอ้โห มันก็ใบใหญ่เหมือนกันนะนี่นะ นี่ขนาดผมสั่งไซส์ M นะครับเนี่ย จริงๆต้องสั่งไซส์ S หรือเปล่าคนตัวเล็กนะครับนี่ ห้าสิบเจ็ดขีดห้าสิบแปดนี่คือรอบศีรษะใช่ไหมครับ อันนี้มอกหมายเลขสี่สิบหกเนาะ สี่สิบหกนี่ก็เป็นฟาเรนติโน รอสซี่ไหม โอ้โหอันนี้มีสติกเกอร์ อันนี้คืออะไรไม่รู้อ๋อเขาอาจจะแปะ เขาเรียกอะไรนะแปะ กันรอยเหรอกันกระแทกมั้ง แปะตรงนี้ นะก็เป็นลาย ลายไวรัสหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยนะ โอ้ลายฉลามเหรอ ลายฉลามหรือเปล่านะครับนี่ เออ ยี่ห้อ อ่านว่าไงนี่ ใจไก่ใจไก่ใจกี่ ครับอันนี้ก็จะเปิด ขึ้น ตรงนี้จะมีกระจกนะครับนี่ จะมีอย่างนี้ เห็นไหม อืม ก็จะมีตัวนี้ลงมา ถ้าเลื่อนปิดอ่าก็จะขึ้น มือเดียวอ่า นะครับก็อย่างนี้ แกะออกเลย นี่ครับก็ นะนี่ก็จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ เอ่อระบายอากาศได้นะครับนี่ โฟกัสไหม นี่ เห็นรูไหมครับนี่ จะเรียกรูระบายอากาศปิดก็ได้ นะครับถ้าลมเข้าหน้าก็ปิดนะครับ เปิดก็ได้ตรงนี้ระบายอากาศเข้าด้านหน้า ข้างบนก็มีระบายอากาศครับนี่ นี่ สองจุกนี่ นะครับนี่ สองข้าง ถ้าร้อนก็เปิดนะครับฝนไม่ตกร้อนก็เปิด ฝนตกก็ปิดได้นะครับ ประมาณนี้ ครับอ่าอันนี้ลอกออกเลย อันนี้เป็นโมเดลไซส์ ไม่ค่อยมีความรู้ครับแต่ว่าต้องใช้เพื่อความปลอดภัยนะครับเดี๋ยวจะเดินทางนี่ ก็เปิดออกมาแบบนี้ สีอะไรครับเนี่ยมันก็จะเป็นสีใสนะครับ ตัวนี้จะใส อ่านี่ เห็นไหม ใสนะมันจะใสนะครับนี่ใสเห็นไหมมันจะใส เพราะฉะนั้นเวลาจะกันแดดก็ตัวนี้ อ่าถ้าแดดไม่จ้าทัศนวิสัยมันแสงมันพอไม่ ทำลายสายตาเราเกินไปเราก็เอาขึ้นได้นะครับหรือถ้าแดดมันจ้านะครับแดดมันจ้าทำลายสายตาเราก็เอาลงแบบนี้ครับ อ่าอันนี้ก็เป็นยางรอง ดูข้างในบ้างครับ ข้างในต้องบอกเลยว่านิ่มมาก นะครับเนี่ยนิ่มมากนิ่มจริงๆก็ดีจริงๆน่าจะถอดได้ด้วยซ้ำนะแต่ว่า ผมขออนุญาตยังไม่ถอดแล้วกันนะครับนี่ก็เป็นสายรัดคางอันนี้น่าจะเป็น อ๋อมีผ้าเช็ดให้ด้วยนะเดี๋ยวขออนุญาตดึง นี่นะครับ ในถุงก็จะมีผ้าเช็ด ก็คล้ายๆผ้าเช็ดแว่นครับเนื้อผ้าเดียวกันนะครับผ้าเช็ดแว่นตาเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับใส่ให้ดูนะรอสักครู่
อืม โอเค โอเค
ทีนี้เปิดตรงนี้เปิด เปิดขึ้นเปิดได้ไหมเปิดนี่นี่นะครับ เห็นไหมครับเปิดคางเปิดคางก็กดปุ่มตรงนี้ครับ มันกดเข้ามากดไปข้างหน้าอย่างนี้กดไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับไม่รู้อาจจะแล้วแต่รุ่นนะครับ มันก็จะกินน้ำได้ ดูดกาแฟได้ นี่เป็น นะครับเหมือนเป็นแว่นกันแดดนะครับอืมโอเค ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับลดจาก หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย จาก Shopee นะครับ เห็นไหม โอเคเวลาจะปิดลงก็กดนะครับกดตรงนี้กดค้างนะครับแล้วก็ โอ้อาจจะต้องสองมือนะครับ กดลงมาแล้วก็จะแบบนี้นะครับก็ต้องกดให้มันลงล็อกนะครับ เปิดขึ้นมา กดลงมาเข้าล็อกแล้ว ส่วนตรงนี้ก็ระบายอากาศ นี่เห็นไหม ครับ ดันขึ้นดันขึ้น โอเค very good.